สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
มาพบกับ AppAccThai อีกแล้ว
ครับ
นะครับ แน่นอนมาทีไรก็ต้องมีของดีเอามาแนะนำกัน
ครับผม
นะฮะ ก็นี่เลยนะไม่ต้องพูดกันเยอะโค้ชก็มาใกล้ๆหน่อยนี่ครับ
ห่างหายไปนานนะกับแอปไทยของเรา
ใช่นะครับ
ของแบรนด์นี้เลยฮะ
ฮะ
Fender
ใช่ครับ Fender ตัวนี้
ครับผม
ชื่อรุ่นว่า
Newport นะครับตัวนี้
Newport นะครับ
ซึ่งตัวนี้ก็อัปเกรดมาถึง Newport 2 แล้ว
ตัวนี้คือ
นะครับ
Fender Newport 2 นะครับ เป็นลำโพง Bluetooth Speaker นะครับ
ครับผม ครับ
ที่มีนี่ทั้งหมดเลย 4 คอลเลกชันเลย
4 คอลเลกชันนะครับก็จากมุมนี้เลยนะครับ
นะครับนี่ฮะ
ก็สีแดงจะมี2คอลเลกชันแล้วก็สีดำมี2คอลเลกชัน
ใช่ นี่สีแดงก็จะมี grille ด้านหน้าจะต่างกันนะเห็นไหม
ใช่ครับก็ตัวนี้สีแดงกิวสีออกสีทองนะครับ แล้วก็ตัวนี้สีแบบรมดำแล้วก็ด้านบนก็สีก็ต่างกันนะ
ใช่ นี่
นี่ตัวนี้ก็สีทองเหมือนกัน อันนี้ด้านรมดำด้านบนก็เป็นสีรมดำเหมือนกัน
ใช่
นะครับ
ส่วนสีดำนี่ก็เห็นไหม
สีดำก็เหมือนกันจะมีกิว2 สี
body สีดำแล้วก็แต่ว่า grille เนี่ยต่างกัน
ด้านหน้าจะเป็นตัวนี้เป็นอลูมิเนียมสีทอง ตัวนี้สีรมดำนะสีออกสีดำ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
นะครับ
นะฮะ
นี่เลยสี gunmetal นะถ้าสีเขาเรียกสี
นี่
gunmetal นะ
ครับผม
gold กับ gunmetal นะครับนี่เลย
นี่
ก็คลาสสิกนะครับ
สวย
ครับผม
ที่สำคัญเนี่ย มันเสียงดีนะประเด็นอยู่นี้
Fender บุคลิกเสียงเขาบอกเลยว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับ การให้รายละเอียดเสียงเสียงร้องเนี่ยเพราะเสียงหนาอบอุ่นเลยฟังแบบอบอุ่น นะฮะก็เบสนุ่มๆ ซึ่งเขาออกแบบมาเป็นแบบจะไม่เหมือนใครเลยนะพี่ช้าง
ยังไง
คือตัว Fender เองนะคือเขาออกแบบมาลำโพงของเขาเนี่ยเป็นแบบตู้ปิด ตู้ปิดแล้วก็ไม่มี passive radiator ด้วย
ตู้ปิดไหนขอดูตู้ปิดเลยหมุนรอบๆจะสังเกตได้ว่าจะไม่มี
นะ ฮะ
พาสโทษทีช่องตัวอะไรนะ bass reflex เลยนะ
ใช่ครับ
เห็นไหม
นี่ด้านหน้าเขาก็จะไม่มีด้านหน้าเขาก็จะมีแค่ตัววูฟเฟอร์
ครับ
นะ2ตัวนะ3 นิ้ว 2 ตัวนะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วก็ตรงกลางจะเป็น tweeter ขนาด 19 มิล1ตัว นะครับ เป็นตู้ปิดเลย
ครับ
นะครับ นี่สวยงามกระทัดรัดอย่างนี้ แล้วก็มีโลโก้ Fender สวยงาม
ครับ
นะครับ ด้านบนนะฮะนี่ ก็คลาสสิกนะครับ ก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ไฟ indicator บอกสถานะการทำงานนะครับ
ครับ
ก็ปรับเสียง volume นะครับ เสียงแหลมเสียงเบสได้ นะครับ
นี่ฮะดู
แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็กด pairing Bluetooth แล้วก็ปุ่มนี้คือ Duo คือเขาสามารถเชื่อมต่อแบบ TWS กับอีกตัวหนึ่งได้
คือซื้อไป2ตัว
ครับผม
เชื่อมต่อกันแบบ TWS คือไร้สาย
เป็นแบบสโลด้วย
ให้ระบบเสียงแบบสเตอริโอนั่นเอง
นะครับ
นะครับ
ด้านหลังนะฮะเขาให้มาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ
นี่
ก็จะเป็นชาร์จไฟแบบ AC adapter นะ
ครับ
ครับ ก็ถ้าแบตหมดสามารถเสียบปลั๊กฟังได้ นะครับ ก็ input 3.5 นะครับ แล้วก็ตรงนี้สำหรับเป็น power bank
ครับ
เล่นเพลงไม่ได้นะ เป็น power bank ไว้ชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับกำลังขับเขาอยู่ที่ 30 วัตต์ RMS นะครับ
ครับผมนะฮะ
ดูอะแดปเตอร์เขานิดนึงนะที่แถมมาในกล่องนะ
นี่
ก็จะเป็น AC adapter อย่างนี้นะครับ
ฮะ
ก็เป็นหัวปลั๊กอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สาย input 3.5 นะครับ แถมมานะครับ ดูที่กล่องเขานิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ หน้าตาครับกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็ Newport 2 นะครับ Fender นะครับ นี่เลยนะครับ ไปซื้อนี้แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับ ก็สินค้าอ่ะ กับหัวซะงั้น นี่ครับได้เครื่องหมายมอกนะขออนุญาต
ได้มอกนะนะครับ
เพราะว่าตัวนี้เขาก็เสียบปลั๊กไฟบ้าน
ครับ
นะครับ มีเครื่องหมายมอกนะครับ ใช้อย่าง ของแท้ นะครับ ก็มีรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ
พูดถึง Fender จริงๆก็ ทำลำโพงบลูทูธมาก็ ถ้าอยู่ในบ้านเราก็ไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วนะฮะก็คอลเลคชันตัว
ครับผม
Newport เนี่ยจริงๆมันมี Newport 1 ตัวนี้เป็น Newport 2 นะครับ
ครับผม
ซึ่งบุคลิกเสียงของ Newport เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนู้นนี่โอ้โหตัวเล็กๆแต่ว่าให้รายละเอียดเสียงดีพีเตอร์ชอบรุ่นนี้เลย
ใช่ครับ
ไหนสาธยายความชอบพีเตอร์หน่อยนะว่าทำไมถึงชอบตัว Newport
ตัวนี้คือบุคลิกเสียงการถ่ายทอดเสียงเขาคือเสียงร้องเขาเพราะ
ครับ
เพราะก็คือเสียงร้องเหมือนว่าเสียงนักดนตรีนักร้องท่านไหนร้อง บุคลิกเสียงออกมาแบบนั้นเลยถ่ายทอดได้แบบตรงต้นฉบับเลย
อืม ฮะ
นะครับ แล้วก็เสียงเบสกับเสียงแหลมเขานี่คือแบบกำลังดี
อ่า
เบสไม่เยอะเกินไปแล้วก็แหลมมันกำลังดีนะไม่บาดหูนะครับแล้วก็ตัวนี้สเปคกันนิดนึงนะตัวนี้เป็นเวอร์ชันบลูทูธ 5.0 นะครับกำลังขับที่บอกไว้
อ่า ครับ ครับ
30 วัตต์ RMS นะครับ เป็นลำโพงแบบตู้ปิดนะครับวูฟเฟอร์
อ่า
3 นิ้ว 2 ตัว แล้ว tweeter ตรงกลาง 1 ตัว
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ รองรับ Input ที่เป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็ Input 3.5 นะครับสองอย่าง
ฮะ อ่า
Input มี 2 อย่างนะครับ เชื่อมต่อไร้สายแบบ TWS ได้นะครับ ก็แบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เขาก็ใช้งานสูงสุดประมาณ 12 ชั่วโมงที่เปิด normal level นะครับถ้าเปิดดังสุดก็ประมาณ 4 ชั่วโมง
อ่า
นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ น้ำหนักสักนิดนึง
ครับ
นะตัวนี้น้ำหนัก 2.33 กิโล 2 กิโลกว่า
ฮะ
นะครับ ก็น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับขนาดหน้ากว้างเขา 7.4 นิ้วนะครับ ความหนา 2.8 นิ้ว แล้วก็ความสูง 5.2 นิ้ว นะครับ
อ่า
สวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ
นะครับ แน่นอนบุคลิกเสียงที่พีเตอร์พูดไปเนี่ยก็ ถามว่าใครที่ชอบลำโพงไซส์ไม่ใหญ่นะครับ
ใช่
แล้วก็ให้เสียง ได้เขาเรียกว่า balance เสียงได้ดี
ครับ
นะในไซส์กระทัดรัดแล้วก็เป็น
แบรนด์ชั้นนำ
เบสที่ใช่เบสนุ่มเบสนุ่มๆนะเสียงร้องอิ่มๆนะครับ
ใช่
นะฮะปลายหวานๆนะมันเป็นแนวที่สำหรับคนที่ชอบฟังเพื่ออรรถรสของดนตรีนะ
ใช่ครับ
ไม่ได้สไตล์ตูมตามไม่ได้สไตล์แบบโอ้โห EDM ตื้อตาร์ดนะครับเป็นแนวแบบฟังให้มันแบบเพราะๆสนุกสนานเอ้ยไม่ใช่สนุกสนานดิฟังเพราะๆแล้วก็เอาอารมณ์เพลงแบบที่เราชื่นชอบนั่นเองนะครับ
ใช่ครับเขาก็สมมติลูกค้าจะถามสอบถาม
นะฮะ
ก็จะมี 2 ยี่ห้อที่ว่าออกแบบรุ่นมาใกล้เคียงกัน
ครับ
ก็จะมีของ Fender แล้วของ Marshall
อ่า
สองแบรนด์นี้ที่ฟังดูบุคลิกเสียงก็ต่างกันนะฮะ
ต่างกันอธิบายนิดนึงแล้วกันอ่ะ
ถ้าของ Marshall เขาจะได้เบสนุ่มลึก แล้วก็เสียงแหลมพลิ้วแต่เสียงกลางของ
อ่า ครับ
Marshall จะบางไปนิดนึง
อ่า
นะฮะก็เสียงร้องคือเสียงร้องจะบีบบีบหลกตกท้องช้างหน่อยถ้าอีควอไลเซอร์นะประมาณนั้นนะแต่ว่าตัว
อ่า ครับ
Fender เขาจะ linear ได้ดีกว่านะเสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลมจะ
อืม
balance ได้ดีกว่า
ครับ
นะก็อยู่ที่ คนชอบแล้วกัน
อ่า
บางท่านก็ชอบแบบฟังแต่แหลมกับเบส
ครับ
นะเสียงกลางก็ลดลงหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่า
มีคนถามว่า 30 วัตต์นี่มันดังขนาดไหน ก็ เราให้คุณผู้ชมคิดอย่างนี้แล้วกันว่า ห้องตึกพาณิชย์2คูหา
ครับผม
ที่เป็นแบบทะลุถึงกันนะเคยเห็นไหมห้องตึกพาณิชย์ที่แบบว่าเป็น2ห้องรวมกันน่ะ
อ่า อ่า
ตัวนี้เอาอยู่
ครับผม
สบายๆนะครับ30 วัตต์ตัวนี้นะพูดถึงนะครับ แล้วก็ส่วนกลางแจ้งก็ฟังได้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอาไปฟังแบบที่มันมีเสียงรบกวนเยอะๆนะครับ
ครับ
นะฮะ
ก็สะดวกพกพา
ครับ
นะครับ ก็ฟังนอกสถานที่ได้สบายเลย
ใช่
บอกเลยตัวนี้เป็นลำโพงคู่ใจของผมอีกตัวหนึ่งนะแต่ของผมเป็น Gen 1นะ อันนี้เป็น Gen 2
ครับ ไม่กันน้ำนะครับตัวนี้
ไม่กันน้ำ
ไม่กันน้ำนะครับ ต้องบอกก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าเอ้ยไม่มีพวกนี้แล้วก็ลำโพงตัวนี้มีช่องเชื่อมต่อบลูทูธแต่ไม่มีแน่นอนของแท้ไม่มีแฟลชไดรฟ์อยู่แล้ว
ครับผม
มีแค่บลูทูธ
เสียบ แล้วก็เสียบเป็น power bank
power bank
นะครับ
นะครับ
input 3.5 นะครับ
แค่นั้นเองไม่คือถ้าไปเจอ Fender บอกอุ้ยมีแฟลชไดรฟ์เสียบฟัง MP3 ได้ อันนี้ไม่น่าจะใช่ละนะน่า
แล้วก็
จะของ เลียนแบบแล้วนะฮะ
ถ้าเปิดเขาจะมีเสียงเอกลักษณ์ของเขานะฮะ
ดูนะฮะ นี่ดูจุดเปิดนี่ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ
ถ้า
ทุกรุ่นเลยนะจะเป็นอย่างนี้นะของ Fender
เสียงอย่างเงี้ยถ้าบอก ready to pair นี่ไม่ใช่นะ
Ready to Pair นี่น่าจะ
นะฮะ
ของเลียนแบบแล้วล่ะนะครับถ้าของแท้เอาใหม่ปิดหน่อย
นะครับ
เปิดปุ๊บ จะมีเสียงกีตาร์
ครับผม
กำลังบ่งบอกว่าเพราะอะไรทำไมถึงเสียงกีตาร์นำเพราะอะไรรู้ไหมพี่เตอร์ให้เดา
ก็ Fender เขาเป็นแบรนด์ของกีตาร์นั่นเอง
ใช่ครับ
นะฮะ
Fender เป็นแบรนด์กีตาร์เพราะนั้นก็ไม่แปลกครับที่เขาจะ อะไรนะ
เอาเสียงกีตาร์
ที่เขาจะเอาเสียงกีตาร์มาเป็นเอกลักษณ์ในการที่จะเปิด power นะครับ
ครับผม
นะฮะ ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้มีราคาพิเศษให้ด้วยราคาปกติอยู่ที่ 10,900 บาทนะตัวนี้มีราคาพิเศษอยู่ที่
ครับ
6,990 บาท รับประกัน 1 ปีทุกสีราคาเดียวกันนะ
เท่าไหร่นะอีกทีย้ำ
6,990 บาท
6,990 บาทจากราคาปกติ
10,900 บาทนะฮะ
นะครับ
ก็รับประกัน 1 ปีทุกตัว
ครับผม
ทุกสีราคาเดียวกัน
นะฮะ
นะฮะ
นะครับ
มีครบทุกสีเลย
ใช่เดี๋ยวมาลองฟังกันหน่อยดีไหม นะฮะ
ลองฟังเสียงดูครับ
ครับผม ก็ใครที่ชอบดนตรีนะที่เน้นเรื่องรายละเอียดเสียงนะตัวนี้นะฮะเหมาะมากเลยนะสำหรับตัว Fender Newport 2 นะครับไซส์เล็กๆพกพาง่ายๆนะครับ
ครับผมลองฟังเสียงครับ
นะครับ
Million smiles. She lights up every room, catching hearts with her style. From her sparkling blue eyes to her hair so wild.
โอ้โห เสียงรายละเอียดดีมากเลยผมชอบมันเนี่ย
Sabrina, oh Sabrina, can I bask in your glow for a while? Sabrina, oh Sabrina, you dance like nobody's Watching. Every move you make is pure magic. So enchanting, bring joy to everyone. Your laughter infectious. Sabrina, oh Sabrina, you're a star in the making, no question. Sabrina, shine your light, let the world see your beauty. With every step you take, you inspire and you move me. Sabrina, oh Sabrina, keep chasing your dreams. You're destined for greatness, it's written in the sea. Sabrina, oh Sabrina, keep chasing your dreams.
เป็นไงพีเตอร์
บอกเลยว่า กลมกล่อม
เสียงดี
เสียงดีครับเสียงดี
นะเพราะว่าแน่นอนระดับ Fender นี่ก็ ไม่ต้องพูดว่าเสียงดีหรอกเขาก็ทำดีอยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราแค่ก็มานำเสนอนะครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งแบรนด์ที่มาพร้อมบุคลิกเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็ดีไซน์เฉพาะตัวด้วยนะครับ
ครับผม ครับผม
โดยเฉพาะ Fender Newport 2 เนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะไซส์เนี่ยมันกระทัดรัดพกพาง่าย
ด้านหน้ามี rubber foot ให้นะครับ
ใช่เป็นลำโพงตัวเล็กที่ให้ rhythm เสียงได้
ครับผม
นุ่มไพเราะนะครับ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็มีโปรโมชั่นราคาลดเหลืออยู่ที่
6,990 บาท
6,000 ใช่นะครับ มี4สีเนี่ยฮะที่เห็นนะครับสีแดงมีก็คือมี
ตามนี้เลย
grille ที่เป็นแบบ silver แล้วก็แบบเป็นแบบ grille แบบ metal กัน
กันเมทัล
metal นะครับเนี่ยฮะสีดำด้วยนะครับ
ครับผม
ซึ่ง ทั้ง4สีมีให้คุณผู้ชมนะได้เลือกแล้วนะครับว่าชอบสีไหน สนใจนะจะแวะมาฟังที่ร้านเราก็ได้พี่เตอร์มีให้ฟังนะครับนะร้านอยู่ตรงวงเวียนบางเขนนะ
ครับผม ครับผม
หมู่บ้านอมรินทร์ทางเข้านะครับ
ครับผมก็
มีที่เดียวนะถ้ามาไม่ถูกก็เนี่ยฮะพิมพ์
มีที่เดียว
Google Map เนี่ยฮะ
พิมพ์
คำว่าแอปแบ็คไทยเลย
แอปไทยมีที่เดียว
นะครับ
วงเวียนหลักสี่บางเขนนะครับ
ใช่แล้วก็
Facebook
อย่า Facebook เข้ามาทักได้เลย inbox มาได้แอปแบ็คแล้วก็ LINE แอดร้านแล้วก็เบอร์โทรเนี่ยฮะ
Line @0615659689
ใช่นะครับ
ครับผม
มีให้ฟังนะครับ เทียบกับแบรนด์อื่นดูนะครับ
ครับผม
สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะมีบริการจะส่งแบบเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศด้วยแล้วก็ มีในส่วนของโอนมาแล้วก็ ชำระปุ๊บแล้วก็ส่งให้นะครับ
ครับผม
สินค้าที่นี่นะครับก็บอกว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับผมแล้วก็ขายเฉพาะของใหม่นะครับไม่มีของมือสอง
ใช่ ใช่นะครับแล้วก็บนโพสต์นะแต่ลำโพงทุกรุ่นเราจะมีราคานะเพราะบางทีเราเห็นบางท่านอาจจะบอกทำไมไม่แจ้งราคาเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงก็คือเราก็แจ้งราคาทุกโพสต์นะครับต้องอันนี้อธิบายก่อน
นะครับ อยู่บรรทัดบนๆเลย
ใช่ครับเรา
ครับแล้วก็อีกนิดหนึ่งนะพี่ช้างเพิ่มนิดนึงก็คือมีอาทิตย์ที่แล้วก็มี
นะ ครับ
บางท่านหลายท่านนะ
ครับ
คือไปหลงเชื่อเพจปลอม ของแอปไทย
ครับ
นะครับก็คือสินค้าไม่ตรงปกว่างั้นแล้วก็ผมก็คือไม่ได้เราไม่ลบโพสต์ของเขานะที่เขาเม้นมาเรา
ใช่
ชี้แจงให้เขาได้รับทราบว่าเพจนี้เพจจริง
ใช่ ใช่เวลาซื้อเนี่ยซื้อเพจนั้นเวลาด่ามาด่าเพจเรา
นะฮะ
ดีมากเลยน่ารักจริงๆตอนซื้อขอโทษนะไม่ซื้อกู <laughs> ตอนด่ามาด่ากูเนี่ย
ก็คือบางรุ่นเขาเอารูปเราไปแล้วก็เขาสมมติเราขายอยู่ที่
ใช่
3,000 4,000อะไรเงี้ยเขา
ฮะ
ขาย 899 อะไรเงี้ยนะฮะก็แค่ราคามันก็ผิดปกติแล้ว
ใช่ครับคืออย่าเห็นแก่ของถูกผิดปกตินะ
นะฮะ ใช่ครับก็
ของดีและถูกมันหายากนะครับก็ศึกษาหน่อยนะครับก็
ใช่ครับก็ ใช่หรือไม่ก็โทรมานะครับโทรมาที่เบอร์พีเตอร์หรือเบอร์ร้านก็ได้นะครับ
ใช่ นี่เบอร์ร้านเนี่ยฮะเนี่ยนี่เลยนะครับอ่ะ
ครับผม โทรมาสอบถามมาก่อนที่จะสั่งซื้อหรือก่อนที่จะโอนเงินนะครับผม
ใช่นะครับวันนี้ผมกับพีเตอร์นะก็ต้องขอฝากด้วยสำหรับตัว Fender
Newport 2
Newport 2 นะครับสวยงามมากเสียงดีด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะครับผมวันนี้ผมกับพีเตอร์ต้องกราบขอบคุณที่ติดตามชม รีวิวของเราสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ